ขอกลับสบายดีป้าลุงสบายดีสุขุสุคน พบพอกันอีกแล้วกับช่องน้องมิตรป้าลุงเอ้ย อยู่ไร่อยู่นาอีกแล้ว ลกกาดำนาป้าลุงเอ้ยน้องมิวกำลังมัดอยู่ตอนนี้ ลกกาสิไปดำนา
สบายดีป้าลุง
อันนี้ ก้าเขา เจ้าเขาสวยป้าลุงเอ้ยอันนี้ สนเดียวเจเดียว แต่ลกเอาบ่เบิดซ้ำ เฮ็ดนี่แหละไปเลย ลกเอาบ่เบิดซ้ำ ภาพมันสั่นมันจะเทืองขอโทษขออภัยไปเลย น้องมิวมัดกาอยู่ตอนนี้ พอตาไฟขาดอยู่ โอ้บรรยากาศดีขนาดเลย แดดบ่มีมื้อนี้ ทางผู้เอื้อยของพ่อตาลกกาอยู่ทางนั้น ลกกาคนละแนวไปเลย เอา มาสับให้มันแล้วนะทงทงแรก สับให้แล้วไปเลย ตะกาตาเทิงก็เขาเจ้ามาลกเอาก็ลกเอาบ่เบิดซ้ำไปเลย พ่อตาเป็นผู้ไทยค่ะ คันงานน้อยๆน่ะน้องมิตรบ่ได้จับนำเพิ่นดอกไปเลย คันงานใหญ่น่ะ น้องมิตรได้จับนำอยู่ โอ้ทีมงานเราดำนาอยู่ทาง พ่อตาเพิ่นก็ลงมาแต่เช้าลงมาก่อนหมู่เลยไถคาด อืม กำลังเขียวงามปะลุงจ๋า อ่าก็คือฝนสิตกนั่นแหละมื้อนี้นะป้าลุงเอ้ยแดดก็บ่ออก ขาวอยู่แต่แดดบ่ออกป้าลุงเอ้ย โอ้อันนี้เป็นเถียงนาน้อย ตูบน้อยน้องมิตรป้าลุงเอ้ย ตอนเผากล้า หน้าสามไร่นี่เพิ่นว่า ว่าใส่ข้าวสวยเพิ่นว่าใส่ข้าวสวยใส่ข้าวเจ้า ก็เลยมาซ้ำท้ายบัดนี้เพิ่นว่าเอ้ยหน้าตรงนี้ แล้วหน้าตรงนี้ก็สิได้อั่น ลงนาแม่ลูกอ่อนเพิ่นว่าเอ้ย อือฮึ เสียง นาน้อยน้องเมฆก็ มุ่นแล้วเพิ่นว่าเอ้ย ลมมาก็มุ่นเบิดเลย น้องมิตรว่าสิมาม้างเอาสังกะสีมันแต่ยังบ่มีเวลาเพิ่นว่าม้างเอาสังกะสีมันไปไว้ ย้านลมพัดขาดอีกนะลมพัดขาดเพิ่นว่า ลุยดำนาแต่เช้าเลย ผู้มักเว้านี่คือบ่เว้าเลยวะ เก็บเก็บอาการ
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง ไม่ใช่มือกล้องมือแหละน้ำน้ำ
<laughs> อาบบ่ได้หนาว
โอ้โห เอาปะนะ
เพิ่นน่ะเอา ลูกมาอาบน้ำตั้งแต่ห้าโมงสี่โมงห้าโมงพู้น ซ้ำท้ายซ้ำให้ เห็นแล้วคนสิได้ลกกานะ ยังมัดกาอยู่พู้น ลุยดำนาแต่เช้าเลยไปเลย ทุ่งนาน้องมิตรก็เขียวงามแล้วตอนนี้ ถ้าฝนตกมันฤดูก็คือสิงามคือสิเขียวแฮง อ่ะลุยดำกันอยู่สี่คนน้องมิตรเป็นผู้มัดกะ เอ้าพอตาขาดตะกะทางไหน ดำตะกะแล้วจึงลงดำน้ำมันก่อนว่าซั่น โอ้กบเขียดห้องไปเลย ฝนบ่ตกแดด บ่ออกก็พากันใส่กรุ๊ปลงเอ้ย กันหยังวะ กันลมบ่ <laughs> อยากจับกล้องสามช่องบ่ได้เนาะปะลุง <laughs> ส่งบ่ตากันมาได้ส่งบ่ตากันเลย พามาได้ <laughs> บ่ตาเจ้าเพิ่นไปเล่นตลาดไปจัก ทางนั้นเมียเพิ่นกำลังตัดหางกาสิเอากะมาดำ อืมกบเขียดฮ้อง ยามเช้าๆ ฝนบ่ตกกบเขียดฮ้องปะลุงเอ้ย มืดคือฝนสิตกนี่อ้าวแม่ตาเพิ่นมาแต่ไสบาด ผู้แม่ตาปะลุงจะ แม่ตามาแต่หาเห็ดปะลุงเอ้ย ผู้ อ้าวยังไปเบิ่งเห็ดอีกเลยในกอไผ่เอาเมื่อวานนี่ฝนเดียวหั่นแหละปะลุงเอ้ย นี่ช่องแม่ตา
ไม่รู้ค่ะ นั่น
บรรยากาศดีขนาด แดดบ่ออกลมพัดวอยวอย ห่มคูน ปลุกตุ้มน้อยใส่กันนั่งเล่นห่มนี่เย็นคักปะลุงเอ้ย มีห่มไม้
กะยังอีกหน่อยเดียว
โอ้ย ตัดหางกาไว้บักหลายหิวมาสองสามหมัด <laughs>
กามาตะเกียงพอ
บ่หยอกเพิ่นไปเลย ทีมงานเราก็ลุยดำนาแต่เช้าเลย ยันบ่แล้ว แดดอากาศจังสิได้ลงน้ำเมลกอนน้ำเมลกอนดำก่อนหมู่หอกแล้วน้ำดังไปลงเลย มานำเตอ ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็ดำที่สองก็แล้ว ที่สอง
สองสอง
<laughs>
เอ้า จองดีแล้ว บอกเออขึ้นมาเอาพี่เด้อหมูพักเรืออยู่พี่
<laughs>
มันสิลงเอาอีกบุ ยังสิบหมัดอยู่พุ่นน่ะ
ว่าให้เอาเอาอันช่องบ่ตามาต่ออยู่เดี๋ยวนี้นะ ให้เอาช่องบ่ตามาต่ออยู่เดี๋ยวนี้นะ <laughs> บ่หยอกลูกเอ้ย <laughs> อ่ะน้องมิวมาดำแล้วบัดนี้
ดีแล้วไม่จะได้ผลติดตาม
<laughs>
แต่คนไว้นี่กดดันเลยแหละ ไว้บ่ ต้องหาเก่ง ฉันดำ เนี่ยจ้าบ่
ฉันก็บ่พอเห็นเลยได้คนไปโลกก็ได้
เราเป็นที่โลกผู้เดียว
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นสิลบผู้เดียวว่าซั่น
ลงเปลืองปะน่ะเนาะ ว้าวนะเขาเป็นน้องเขาอย่าเป็นแค่เอื่อย
<laughs>
คือเจ้ากะเพิ่น
เพิ่นว่าดำบ่เปลืองเพิ่นว่า
บ้านเจ้าเอิ้นกาเชียงลูก
มาฮอดนี้น้องมิตรก็จะได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะป้าลุงคลิปหน้าพบกันใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรแหน่เด้อป้าลุง
กดติดตามช่องเราได้เด้อปะลุง
ช่องบ่ตานำ
ฮะ
สวัสดีบ๊ายบาย